สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องจ่าสายฟ้าครับสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับก็ตรงกับเสาร์วันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคาควายเนาะครับเนาะครับสำหรับจ่าสายฟ้าก็บ่มีหยังมากมายครับก็จะพาพี่พาน้องได้ย่างเบิ่งได้ย่างสำรวจเลยครับผมเอาไปเลยครับ อ่าไปเบิ่งตัวแรกที่อยู่ด้านหน้าผมนี่นะครับเนาะสองตัวงามๆอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับโอ้ลูกไผ่แน่นอนครับนี่
นี่ลูกเก้าครับตัวนี้ลูกยกมงคลครับ
ลูกเก้าได้จักเดือนครับตัวแรกนี่
หกเดือนเพิ่งเหมือนเลยครับตัวละหกเดือนครับนี่หกเดือนนี่น้อย
หกเดือนทั้ง โอ้ สูงไล่เลี่ยกันเนาะร้อย
ครับ น้อยอันนี้ร้อยสิบสามนี่ร้อยสิบเจ็ดครับ
โอ้ตัวตอนนั้นร้อยสิบเจ็ดลูกยกร้อยสิบเจ็ด
แม่น ครับผม
ไอ้ลูกเก้านี่เปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
ตัวละสองหมื่นหาเลยครับพี่เปิดประแพงครับ
สองหมื่นหาเนาะค่อยค่อยได้จักเดือนครับ
ควายหกหกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าเนาะครับเนาะ ครับ
ตัวนี้ขี่ได้นะครับ
นี่นะครับเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ขึ้นขี่ได้
มือ ตัวแม่
ครับ
แม่ทั้งสองเลยบ่
แม่ทั้งสองครับหางใหญ่ๆครับ
ครับนี่ ครับนี่พี่น้องแม่ทั้งสองเด้อครับตัวละสองหมื่นกว่า
นี่ตัวนี้ดีครับไทยโคไฮเป็นโคหางไงครับตัวนี้
ครับนี่ครับ
ครับหน้าตา
หน้าตา เบิ่ง เลาะเบิ่งสไตล์ซาๆเลยครับนี่พี่น้อง
ตัวนี้สีใหญ่กว่าครับ
เบิ่ง ครับเบิ่งเงาหางเบิ่งครับขน นี่ครับพี่น้อง อ่า ตัว
ครับ
เปิดไว้ตัวละสองหมื่นหาทั้งสอง
แมนครับ
อ่าฝากเบอร์โทรที่ต่อหน้าบัตรนี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับศูนย์หกหนึ่ง
หกหก
หกหก
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามศูนย์หกหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
เก้าหนึ่ง โอเคครับผมราคายังต่อรองเลยเนาะ
ครับผม ต่อรองไหนครับผม
ครับผม
ในหอยเบี้ยนะครับ
ครับผมมันมาครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เบิ่ง งามๆใหญ่ๆครับถ่ายใหญ่เต็มๆนะครับ สวัสดีครับ รถมันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ รถเข้ามาพอดี แม่ แม่เดียวหรือแม่ท้องเนาะ
แม่เดียวครับ
แม่เดียว ได้ลูกไม่โตแล้ว
แม่สาว
แม่สาวเนาะ แม่สาวเต็มๆบ่ท่านบ่ท่านเซิงเนาะ
ผสมแล้วครับ
ผสมพ่อไหนไว้ครับ
อยู่บ้านนะครับ
ผสมตัวอยู่บ้านแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสามสิบกว่าเนาะ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดนาะครับไอ้ไอ้สูงสูงอยู่ไหนก็สูงเดี๋ยวว่าสูงบ่
ผมไม่ได้วัดมา
บ่ได้วัดเนาะ ครับเปิดไว้ที่สี่สิบเจ็ด
ครับผม
อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้า
สี่สี่สี่ห้า ครับผมอ่านี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับไงตันๆเลยครับ สวัสดีครับพ่อ
นี่ครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกพ่อไดครับเพิ่น
กับ ลูกมัน ไปหลอดมันมีหรอกครับลูกที่บ้านโน่นนี่ละ
อ๋อครับ ลูกเบิ่งลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้องามอยู่
หลอดมันเสีย
ไอ้แม่เพิ่นได้ได้ลูกไหมตัวหรอ
นี่นะครับตัวเดียวหมูนี่นะครับลูกแรก
ตัวเดียวลูกแรกเนาะสูงอยู่ไหนกับแม่เพิ่น
ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหก เป็นตัวแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกจักเดือนก่อน
ลูกประมาณเจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่านี่ครับลูกเจ็ดเดือนกว่านะครับแม่ได้ลูกมาตัวหนึ่งอ่าแม่ลูกนี่เปิดไว้ที่
ห้าหมื่นหก
ห้าสิบหกนะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรติดต่อด้วยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองสองเก้า
ศูนย์สองสองเก้าครับผมราคาต่อรองหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับผม
ลูกงาม
ครับ งามน้ำใบเพิ่นนี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สองตัวนี่บ่
ครับผม
ตัวเทิกตัวแม่ครับตัวนี้
ตัวปูครับ
ตัวผู้สอง
ครับ
ไอ้ตัวแรกนี่ลูกพ่อได้เนาะครับนี่
ถูกคุณทวีครับ
ลูกคุณทวีได้จักเดือนครับ สิบเอ็ดเดือนสูงอยู่เท่าไหร่วัดสูงวะ ร้อยสามสิบนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วโต๊ะทางกันเด้
เขาจะเล่นครับ
ลูกเก่าจะเลื่อนจักเดือนครับ
สิบเอ็ดต่อกันนะครับ
สิบเอ็ดต่อเดือนสูงอยู่ไล่เลี่ยกัน
แม่นครับ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบกว่าเนาะอ่ะตัวแรกนี่เปิดไปที่ราคาไหนครับ
ตัวนี้แสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ด
ครับ
ครับตัวสองเด้
ตัวนี้สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับ
ครับผมไปหลอดครบ
ครับ
ทั้งสอง
ครับ
อ่าฝากเบอร์โทรติดต่อได้ครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
ห้าแปดสองสองครับ
ห้าแปดสองสองครับผมมันมันครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ขายเราบ่
บอ
โอ้ เบิ่งว่ายงามน้ำตะบัวเบิ่งครับเบิ่ง กล้วยเถิกเนาะครับเนาะ กล้วยได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
กล้วย
จักปี
สามปีเลยครับ
สามปี
กล้วยได้แขวพอดี
ได้แก้วพอดีเนาะสูงอยู่เท่าไหร่อะว่าสูงบ่
สูงร้อยสามแปด
ร้อยสามสิบแปดเนาะครับพี่น้องเนาะกล้วยเถิก เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
ราคาหาที่หาเปิดไว้
เปิดไว้ที่ห้าสิบห้าเนาะครับอ่าฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
หกหกเก้าศูนย์
หกหกเก้าศูนย์
ครับ
ครับผมมันมันพ่อ สวัสดีครับ ครับจะขายเราบ่
ยังจ้ะ
ลูกพ่อไดน้อนี่
ลูกเก้าเจริญจ้ะ
เก้าเจริญใบหลอดมีเนาะ
ตัวนี้บ่มีใบมีหลอดจ้ะ
อ๋อ
มีจ้ะตัวนี้มีจ้ะ
ตัวนี้มีใบหลอดเนาะค่อยได้จักเดือนครับตัวนี้
ว่ามันสิบเอ็ดเดือน
สูงนี่เท่าไหร่ได้วัดสูงบ่ ร้อยยี่สิบกว่าเนาะ เปิดไว้ที่ราคาใดครับ
สามหกจ้ะ
สามหมื่นหกครับลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอด ครับเราโต๊ะค้างกันเด้
อันนั้นกับลูกเก้าเจริญตัวผู้จ้ะเปิดได้ยี่สิบเจ็ด
เปิดไว้ยี่สิบเอ็ดบ่มีใบมีหลอดเนาะ ครับอ่าสำหรับกล้วยสองตัวนี้ฝากเบอร์โทรแน่ ศูนย์เก้าเก้า
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ห้าสองหนึ่งศูนย์
ห้าสองหนึ่งศูนย์ ครับผมราคายังต่อรองได้อีกเนาะ ครับผม ได้มาให้ตัวน้องเมื่อนี่
สองครับ
สอง แม่ลูกบ่
บ่ครับ อย่าถ่ายผมอยากอายคน
ฮะ
อยากอายคน
อีถ่ายรถบ่ยังนี่ถ่ายตัวนี้ถ่ายทั้งสองหรอบ่ยัง ไอ้ตัวแรกเปิดไว้ที่ราคาไหน
สองหมื่นเก้าครับ
สองยี่สิบเก้าเนาะ สูงเท่าไหร่ตัวนี้ค่อยตัวนี้
บ่ได้วัด
บ่ได้วัดเนาะ มันก็งามอยู่ได้ล่ะตัวนี้นะ สองหมื่นเก้าเนาะตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นนี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง อ่า เอาหาเทียมีพี่น้องเขาสนใจฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
สามศูนย์เจ็ดสอง
สามศูนย์เจ็ดสองอ่าครับผม อ่าเบิ่ง อีก ตัวข้างกันงามๆ เป็นกล้วยแม่สาวเนาะ สวัสดีครับแม่สาวเนาะ อืม จักเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือน สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสาม ห้าบวกจ้ะ
ร้อยสามสิบห้าบวก ครับบ่บ่ท่านผสมเนาะ
บัวจ้ะก็จะเป็นสิบเจ็ดเดือน
อืม เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
ไว้สิบเอ็ดจ้ะ
สิบเอ็ดเนาะ ครับอ่าฝากเบอร์โทรเนี่ยครับ
สาม
ศูนย์หกสาม
สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
เก้าสี่ห้าห้าจ้ะ
เก้าสี่ห้าห้าห้อยหยังครับ
น้องเอิร์ธจ้ะ
ห้อยเอิร์ธอ่ามันหมันครับผม อ่าสวัสดีไอ้
ดีครับ
สวัสดีครับไหนมาตัวน้องมือนี่เฮา
ได้มาตัวนึงครับผม
ตัวดีตัวหนึ่งแม่เท้าหรือ
แม่ท้องแม่ท้องครับ
แม่เท้าแม่ท้อง แม่ท้องท้องพ่อได้ไปครับ
ท้องเบิ่มพันล้านหาเดือน
ท้องเบิ่มพันล้านหาเดือนเนาะได้ลูกไม่ตัวแล้ว
ครับ
เนี่ย
ตัวสามไม่ท้องเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ก็เหยียบไฟที่บ่รู้
ร้อยเกือบร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
มีราคาไปต่อกันอยู่ดอก
เปิดไว้ที่ราคาไหน
เปิดได้สี่มันเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดเนาะ ครับพี่น้องเบิ่ง
เราเราเจ้าอยู่เนี่ยก็หมายเราแจกเจ้าแรกไปมัน
เกือบร้อยร้อยสี่สิบเอ็ดอ้าวฝากเบอร์โทรนะ
เออน่าน่าจะมีเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
ศูนย์เก้าสองครับ
ฮะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่
ห้าสี่สองสี่
ไม่เอครับ
ครับห้อยเอร้อยเอ็ดอ้าวมันมันครับ แม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูก แม่ม้านครับ
แม่ลูก แม่ลูก แม่แม่นี่บ่ลูกเพิ่น
แม่นครับ
ลูกพ่อไหน
ลูกสร้างครับผม
ลูกสร้างจักเดือนครับ
ลูกสร้างได้หกเดือนกว่าแล้วครับ
ลูกสร้างหกเดือนครับแม่เพิ่นมั่นพ่อได้ใบบาทนี่
มันก็เจริญครับ
มั่นเก่าเจริญจักเดือนครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน แม่ได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
ลูกสามในท้องเนี่ยครับ
ลูกสามในท้องเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับได้วัดสูงปะ
ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามเนี่ยครับ
ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามนาะครับเนาะ ครับอ่าสำหรับแม่ลูกพ่อมนี่แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
เปิดไว้ที่ละค่า
แปดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
แปดสิบเก้าต่อรองได้อ่าฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดแปดห้า
ห้าเจ็ดแปดห้าครับผมมันมันครับ ขายแล้วเหรอพ่อ โอ้ ลูกคืองามเด้อลูกพ่อได้นี่
ลูกเป็นยอดเพชรครับ
ยอดเป็ดจักเดือนครับ
ตามเดียว
ป้าพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นเบิ่งขา คักเลยครับ
ไปอยู่ไหมครับ
ครับมื้อวันดีบ้านใดได้ บุงยีเลิศเนาะ ตำบลชุมพรบ่ บุงยีเลิศ ครับ แม่ แม่ได้ลูกมาอีกตัวเหรอครับ สองตัวตัวตัวสองนั่นเนาะ ท้องว่าง สูงอยู่เท่าไหร่ได้วัดสูงกันบ่อย ครับร้อยสามสิบแปดเปิดแม่ลูกเปิดไว้ที่
ที่มันหนา
สี่สิบห้าเนาะอ่าฝากเบอร์โทรนะครับ
แปดแปด
ศูนย์แปดแปด ฮะ
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แปดศูนย์หกสอง
แปดศูนย์หกสองเอาครับมันมันครับผม ครับโอ้ได้มาหลายบ่ครับเมื่อนี่
ได้เป็นเพื่อครับ
อ๋อครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากัน อ่ะเบิ้งครับ ใส่ งามซ้ำใดเบิ้งกันนะ มาเบิ้งของงามน้ำหอยตวงครับ โอ้ได้อีหยังมาอีกเนาะบาดนี้เนาะ
ของร้านกาแฟร้านกาแฟ
<laughs>
ของเล่น
โอ้ปอกอยู่บาดพี่น้องเอ้ยครับ
ครับ นี่เป็นไทยงามกันนะ
โอ้ ครับเบิ้ง ก้อยแคะจักเดือนจักปีแล้วนี่
สองปีกว่าแล้วไอ้
สองปีกว่าเนาะ
เขาสองแล้ว
โอ้
สูงเก้าสิบห้าเซน
ครับอัตลักษณ์ชัดเจน
โอ้ยชัดเจนมากงามเลยล่ะ
ครับสูงเท่าไหร่นะ
เก้าสิบห้าเซน
เก้าสิบห้าเซนเปิดไว้ที่ราคาไหนครับห้อยตรง
สี่หมื่นอยาก
สี่หมื่น อ่าฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
นี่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 อีกนึง
อ่ามาเบิ่งตัวใหญ่บาทนี่ นี่เนาะงามบางสีเลยครับ
แม่สาว
แม่สาว ปีกว่าทั้งสองเลยบ่ สูงเท่าไหร่ครับตัวแรกนี่
นี่ร้อยสามสี่
ร้อยเก้าสี่ตัวสองนี่
ซ้ำกันครับ
ทำกัน
นี่ครับ
อืม
ตัวละสาวเจ็ดห้าร้อย
เก้าเจ็ดห้าร้อยเนาะ
นี่ครับ
เบอร์โทรเบอร์เก้า
เบอร์เก้าครับ
เอาอีกข้างเบอร์เลย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขายดีป่ะครับ
พอพอได้อยู่จ้า
มันมันข่อยไปซื้อแล้วมัน
อ่าอันนี้แม่แม่ท้องวะ
ทองเบิ่มพระล้าน
ท้องเบิ่มพันล้านจักเดือน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนได้ลูกไหมตัวแล้ว
ลูกสองค่าทองนี่แหละ
ลูกสองก้าท้อง
เพิ่นว่าแม่นครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้าเนาะ เปิดไว้ที่
สี่หมื่นกับห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันใส่พี่ตัวไหนอีก อ่าเบิ่งไล่ไป อันนี้แม่แม่แม่ท้องปะ
อันนี้ผมได้สามสิบมือแล้ว
ผมสมใจมือแต่จะประท่านประกันเนาะ
นี่ครับ
ได้ลูกไหมตัวเราตัวนี้
ได้ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
ตัวสองค่าท้องนี่นะเนาะ
นี่ครับมันติด
รุ่นเรา สูงเท่าไหร่
ร้อยสามเก้าสี่สิบครับ
ครับเปิดไว้ที่ราคาไหนแม่นี่
สี่หมื่นกับอีกห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันครับอ่ามีมีบ่
ครับ เบิดแล้วครับ
มีแล้วเนาะ อ่าสวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยวละ
แม่ลูก
เดี๋ยวกันแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวกัน
อันเดียวกันป่ะแม่ลูกลูกเถิกเนี่ย
แม่ครับแม่กระท้องแล้ว
ไอ้ ลูกพ่อไหน
ลูกว่ามีพอหรอกพี่
ลูกพี่พ่อเนาะแม่เพิ่นท้องพ่อ
นั่น ตัวตัวตัวที่ท้องอะทับไปดีเด้แต่
ทับ ทับเบิ่มไว้เห็นบ่ครับจักเดือนครับ
แต่ว่าบ่ได้ไปเขามาตัวนี้ได้หกเดือนกว่าแล้ว
หกเดือนกว่าเนาะ แม่ รุ่นสามบ่ในท้องบ่หรือว่ารุ่นสี่
รุ่นสามก็ได้
รุ่นสาม
ฉันเอาแม่ลูก สามเปิด
อืม
หาหมื่น
หาหมื่นเนาะ
ครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์เขา
ศูนย์หกสี่แปดหกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โอเคครับผมมันมันครับ ครับเอามาเบิ่ง ควายเผือก กับเฮียแจ็คกี้นะครับเนาะครับ
ครับผม
ครับได้ได้ตัวใดมาแน่นอนมื้อนี้
ทั้งเบิดเลยครับ
ทั้งเผือกเลยเด้อ
ขาวจุนพุนทั้งเบิดเลยครับ
โอ้ลูกพ่อใดเนี่ยทั้ง
นะตัวนี้ลูกพ่อบ้านตัวนี้ลูกท้องดี
พ่อ
ตัวอยู่ฟาร์มอ่ะ
อืม เอ่อนี่ลูกพ่อบ้านต้นต้นแรกนี่เปิดไว้ที่ราคาไหน
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันอ่าตัวนี้ลูกตัวนี้บ่ลูกท้องดี
แม่ลูกท้องดี
ลูกท้องดีได้จักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนที่ของหกเดือน
ห้าเดือนเขาหกเดือนสูงอยู่กะสิร้อย
ร้อย บ่สูงหลายประมาณ ร้อย บ่ถึงร้อยยี่สิบนะครับประมาณร้อยสิบห้า
ครับ ครับเป็นควายควาย ควายเถิก
คุย ครับ
ควายเถิกเนาะควายแมนบ่ครับ
คุยคุยแม่ คุยแม่ครับ
อืมลูก
ตัวนี้จะได้คุยสูงเป็นเป็นคุยสูงโตคือพอแล้วครับ
ครับ
เป็นได้
พอเพิ่นสูงไอ้ท้องดีไอ้ท้องดีนี่อยู่อยู่ฟาร์มเจ้าของเลยบ่ครับ
โครงโครงสร้างได้ไง แมนครับ
สูงอยู่อยู่ไหนครับพอเพิ่นนี่
ตอนนี้สูงร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบโอ้ใหญ่นะควายเผือกเนาะ
แมนเป็นคุยสูงโตโตใหญ่อ้วนหนาครับเป็นออกจากสายอุทัยครับ
ครับ ครับ
มันก็เลยคุยเนื้อหนังว่าไงซะ
ครับ
ครับ
เปิดไว้ที่ราคาไหนครับลูกท้องดี
ตัวนี้ผมเปิดไว้หาหมื่น
ห้าหมื่นเนาะครับเนาะเราโต๊ะถัดมาเด้
ครับ ตัวถัดมานี่บ้านบ้านเนื้อครับ
บ้านๆเนาะเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ครับเอาไล่ไปทีละตัวเลยโต๊ะโต๊ะ ตัวนั้นแม่ลูกบ่
อ่าแม่ลูกครับ
แม่ลูก
อันนี้ลูกของดีกัน
ลูกท้องดีกันเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องลูกท้องดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับแล้วตัวแม่เพิ่นได้ลูกไหมตัวแล้วครับ
น่าจะลูกลูกที่สามแล้วล่ะครับในท้อง
ลูกสามเนาะ
ครับแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจ
ครับสูสูงเท่าไหร่ครับแม่
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบเนาะแม่ลูกนี่เปิดไว้ที่
เอาเป็นแยกนะครับ
แยกบ่
ครับเพราะว่าสีขายขายลูกก็แยก
อ๋อลูกเพิ่นนี่
พอมันดีมันดีไกลมันดีแพงหมด
ครับไอ้
เดี๋ยวนะครับ ครับผม อันนี้
ลูกเปิด
เจ็ดหมื่นห้า
เปิดที่เจ็ดสิบห้าเนาะครับเนาะครับลูกแม่ต้
ลูกเมีย
แม่เพิ่นเปิดไปที่
เมียเพิ่นเปิดไว้ สามหมื่นเก้าพันพอ
สามสิบเก้าครับผมอ่าฝากเบอร์โทรสำหรับค่อยหาตัวนี่นะ
ครับผม ครับศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองห้าสาม
ห้าสองห้าสาม
ห้าสามสองครับ
ห้าสามสองครับผมมันมันครับเนี่ยครับ
เก้าห้า
อ๋อพี่น้อง เริ่ม
คือกัน
เอาบ่เนี่ยเอาบ่เนี่ย
ยังครับ
อืม เอา กลับมา เอามาไม่อีกแล้วมา
ผม
โอ้ เนื้อหนังเพิ่น
บิดลงไป
ควายได้จักเดือนแล้วเนาะ
เว้นสิบเดือนครับ
สิบเดือนครับ ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเขาจะเล่นครับ
ลูกเก่าจะเลิศสูงเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เนาะสิบร้อยเก้ากลัวอยู่
เปิดไว้ที่ราคาไหน
เปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่
มาเยครับ
ครับผมมันมันครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ครับพี่น้อง
แม่เจ้า
อ่า เบิ่ง
ขายผู้ใดนั่นเด็ จะขายผู้ใดบอกกัน
อืม
บริการนะครับ ขอขอบคุณเพิ่นนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับ
แม่ลูกลูกเถิกเนาะ
นะครับลูกเถอะ
ลูกพ่อได้ครับ
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มเนาะจักเดือนแล้วครับ
มีใบมีหลอดห้าเดือนครับ
ใบ ใบหลอดครบเนาะครับเนาะพี่น้องครับ แม่ได้ลูกไม่โตแล้วครับ
ลูกแรกครับแม่ลูกแรก
ลูกแรกท้องท้องว่างปะ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะแม่ลูกแม่ที่สูงอยู่ไหนว่าสูงปะ
ประมาณร้อยสามสิบกว่าอยู่
ครับแม่ลูกลูกเถิกดิเปิดไว้ที่ราคาได้ครับ
เปิดไป สามหมื่นแปดครับ
สามสิบแปดนาะครับเนาะ ใบลวใบหลอดครบเนาะ
ใบหลอดครบครับ
ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองห้าเก้าเก้าสี่
สองห้าเก้าเก้าสี่
ครับ
ครับผมมันหมันครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปกล้วยเนาะพี่น้องเนาะจากสายฟ้าก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ